ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel ครับผม อ่าคลิปนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับผม รถอัดฟางนะครับ โอ้วิ่งเกียร์ไหนเนี่ย อาชีพรถอัดฟางนะครับผม เครื่องอัดฟางตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับผม ตัวใหม่เป็นแบบ เอช บี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ตัวเก่าเป็นแบบ เอช บี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราคาค่าตัวเฉพาะเครื่องอัดนะครับ สามแสนแปดหมื่น ถึง สามแสนเก้าหมื่น กว่านะครับ ประมาณนี้แล้วแต่ บริษัทนะครับ ที่จะขาย <laughs> นะครับ ก็ราคาประมาณนี้ ตัวนี้ที่ต่างจากตัวเก่าก็คือ หลักๆเลยนะครับผม ตัวที่ต่อพ่วงกับรถไถนะครับ มันจะเป็นแบบอะไรอ่ะ ยก ยก ยกขึ้น เอาลงได้นะครับผม นี่ ยกขึ้นยกลงได้ มันต่อใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงผ่านหลังรถไถนะครับ ตัวเก่านี่จะต่อใส่ที่ ที่ระบบลากเลยนะครับ ต่อใส่ก้นรถไถเลยนะครับ ตัวนี้มันต่อใส่แขนยกนะครับผม ข้อดีมันก็คือยกขึ้นยกลงได้นะครับผม ตัวไหนที่เป็นพื้นต่ำๆเนี่ย ก็สามารถเอาลงได้นะครับผม มีคนติดตามไปด้วยคนนึงนะครับผม ใช้กับรถไถ เครื่องอัดตัวนี้นะครับ ใช้กับรถไถที่มีกำลังแรงม้า ยี่สิบสี่ แรงถึง ห้าสิบ แรงนะครับผม เหมาะพอดีเลยนะครับ สามารถใส่ใหญ่ได้กว่านี้ได้ไหม ก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันจะมุมเลี้ยว มุมกินฟางอะไรอ่ะ มันจะแคบกว่านะครับ ตรงนี้เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสามงานนะครับผมไม่ถึงไร่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปดูก้อนฟางนะครับ มีความยาวเท่าไหร่นะครับผม ดูจากสายตาผมนะ ครับ เดี๋ยวมาดูก้อนนี้ โอ้ มองไม่เห็นครับ นี่ดูก้อนนี้ แน่นไหม โอ้ ก้อนแน่นพอใช้ได้ครับ ประมาณ ประมาณเมตรยี่สิบนะครับผม ประมาณเมตรยี่สิบเซนนะครับ กว้างประมาณเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเซนได้ไหม ประมาณยี่สิบเซนนะครับ อันนี้ดู ประเมินจากสายตานะครับผมไม่ได้เอา ตลับเมตรมานะครับ เนี่ยในพื้นที่สามงานมันอัดได้ประมาณกี่ก้อนครับ ถ้าเป็นข้าวล้มนะข้าวล้มฟางก็จะเยอะนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเป็นข้าวตั้งก็ ฟางน้อยกว่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ไปสอบถาม เพื่อนดูนะครับ รถรถมาตะบันใดนะครับผม
ว่าครับ
หอยว่า มามาอัดรับจ้างเพื่อนบอกครับหรือว่า อัดเอาเอา อัดเอาเองบ่
รับจ้างครับ
โอ้เจ้าของหน้าเพื่อนนี่บอก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ดูดูการทำงานครับ ล้อทำไมมันปัดไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ โอ้โหโห โอ้กินเข้าไปเยอะ อ่า <laughs> พี ดี โอ ทำงานหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย รถประมาณเท่านี้ กำลังอัดพอดีครับ แต่ถ้ารถเล็กกว่านี้ก็วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ทำงานไม่ไหวนะครับผม อ่ะแถวนี้ก็อัดกัน อ่าก้อนละประมาณสิบสี่บาทนะครับวิ่งอัดแบบนี้ ก็ถือว่าราคา ก็โอเคนะครับผมราคาดีเลยแหละนะครับ บางพื้นที่ก็ต่ำกว่านี้นะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมที่ สามารถสร้างรายได้ได้นะครับได้เยอะในฤดูกาลหนึ่งเลยแหละนะครับผม ก็เยอะกว่ารถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าวซื้อมาแพงเนี่ย รถเยอะช่วงนี้เกี่ยวอ่า ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยหรือว่าเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ย ก็ประมาณเดือนนะครับเต็มที่ตัวนี้มันอัดได้ จนถึงฝนตกเลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นกองฟางที่เขาอ่ะสีไว้แล้วก็สามารถไปอัดมันก็ง่ายกว่านี้นะครับ ไม่ได้วิ่งแบบนี้ ก้อนละประมาณสิบสี่บาทนะครับ แถวนี้เขาอัดก้อนละ สิบสี่บาทถึงสิบห้าบาทนะครับ แต่ละ เจ้าที่เขาจะอัดกันนะครับผม ก็วันหนึงเนี่ยเฉลี่ยเลยนะครับวิ่งอัดแบบนี้ประมาณ ต่ำๆเลยนะครับผม ประมาณหกร้อยก้อนนะครับหกร้อยก้อนถึงอ่า พันสองร้อยก้อนนะครับ เพราะว่า พื้นที่แถวนี้นะครับผมมันแคบนะครับผม ที่นางานนาเนี่ยไม่ใหญ่นะครับผม ไม่ใหญ่ก็เนี่ย วิ่งไปแล้วก็วิ่งวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ มันก็เลยช้านะครับผม เดี๋ยวสอบถามตา ตา ตาอัดเอาฟางบ่
เออเออ
อ๋อเฮาเฮาได้ซื้อเพิ่นบ่เนี่ย
ซื้อเพิ่นตัว
ซื้อซื้อเพิ่นยังไงครับ
ซื้อเพิ่นน่ะ ซื้อเหมาทงเพิ่นแหล้ว
หมอทงไล่ไปในเบิดนี่
ทงนี้เพิ่นเอาจักร้อยละห้าร้อยสี่ร้อย
ห้าร้อยโอ้ เพิ่นเพิ่นอัดก้อนจักบาทครับเนี่ย
ก้อนละสิบสี่บาท
สิบสี่ทีมงานอัด อืม
สิบก้อนละหลายบาทอยู่แล้วทั้งกาบแกงค่า
โอ้ ครับ
มันก้อนละแปดเก้าบาท
โอ้อัดไปแล้วขายได้หลายก็นั่นดอก <laughs> ครับ
บ่ได้ขายแล้วพ่ออาถึงหัวเนาะ
พ่อบ่ซ้ำนี่
พ่อสิเอาสองร้อยก้อน
เอาสองร้อยก้อน
เออแต่งให้เราอยู่เลย
สองร้อยก้อน
บ่หลายเอาหลายบ่ได้มันมีเงินจ่ายค่าอัดดอก
สองประมาณประมาณสองพันแปดป่ะ
สิแม่นอยู่
ถ้าก้อนละสิบสี่บาทนะครับ นี่ ได้ยักร้อยแล้วเนี่ย
มาบ่ถาม
ร้อยกว่าแล้วบ่
บ่ร้อยกว่าเนาะ บ่ไปเอา
บ่ครับถ่ายวิดีโอ จักเมตรเนี่ยเขาอัดให้จักเมตรเมตรยี่สิบป่ะ
แม่นตัว
เนี่ย ถ้าอัดเต็มวันจริงๆจังๆนะครับผม หกเจ็ดร้อยก้อนเนี่ยธรรมดานะครับผมรายได้มันหลักหมื่นเลยนะครับ ค่าตัวที่ไปซื้อมาเนี่ยสามแสนน่าจะฤดูกาลหนึ่งอ่ะ น่าจะ อ่า เก็บทุนคืนได้แล้วนะครับผม เนี่ย ก้อนละสิบสี่บาทเลยนะครับผม ร้อยก้อนก็พันสี่ครับถ้าพันก้อนก็หมื่นสี่ครับ เจ็ดแปดร้อยก้อนก็ ประมาณพันน่ะ นะครับโอ้ประมาณหมื่นน่ะ หาได้วันละหมื่นนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม ทำงานไม่ยากนะครับผมวันหนึ่งอ่ะถ้าถ้าวิ่งขนาดนี้ไม่ ไม่แตะคันเร่งรถแบบนี้ น้ำมันวันหนึ่งอ่ะห้าหกร้อย ประมาณนี้นะครับ น่าจะมีเหลือนะครับห้าหกร้อยเนี่ย เอช บี ร้อยสามห้าครับ เดี๋ยว ไปดูใกล้ๆครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีที่บอกไอ้บอกจำนวนก้อนด้วยนะครับ
งานอีกสองสามงาน
ที่เราอัดไปเนี่ย
ผมเรียนให้พ่อใหญ่สองร้อยยี่สิบแปดก้อนเด้อผมทำอีกสามก้อน
แต่มันเบิดเวิ้งนี่
ฮะ
มันเบิดเวิ้งนี่มันสิได้พอหลาย
ตัวนี้ได้รวยกว่า
แสงทองกัวต้าแสงทอง
นี่ตัวเลขนะตัวเลขทางนี้อยู่ ไม่ใช่ข้อสองสามงานนั่นแหละ
นี่ ตัวเลขนะครับผมโอ้มีบอกตัวเลขด้วยเห็นไหม ร้อยยี่สิบสองก้อนเองนะครับผม
ใช่ได้เว้ยเว้ย
ตาเขาบอกว่าจะเอาสองร้อยก้อนนะครับผม
ผมเว้นเหมือนเว้นเหมือนหน้าตัว
เนี่ยให้เนี่ย
โอ้ยมาทงนี่เนาะ
เออ
เออเอา
มานี่
ไก่สองร้อยไปยามันเนาะเออครับครับ คนไหนเราก็สองสามสี่สามสี่นี่ละ
อัดอัดตาเศร้าบันไดเนี่ย
แปดโมงสิบโมง
โอ้แป๊บเดียวของตัวนี่ อ่ะ เห็นไหมขนาดวิ่งรถช้าๆนะครับเนี่ย อัดแปดโมงตอนนี้สิบโมงแล้วสองชั่วโมงได้ร้อยกว่าก้อนนะครับ แม่ อาชีพที่น่าติดตามครับ ถ้าถ้าผมมีทุนผมซื้อมาแล้วนะครับเนี่ย ทุนผมตอนนี้ก็ ไปลงที่รถเกี่ยวหมดนะครับ มาดูรวมๆแล้วสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผม ตัวเครื่องอัดนี่นะครับ มันฤดูการทำงานมันยาวนานกว่านะครับ ช่วงเก็บเกี่ยวนี้ข้าวสุกเจ้าของนาไม่รอเลยนะครับผม คันไหนไปก่อนก็เอาคันนั้นเลยครับ ตัวนี้มัน อัดตั้งแต่รถเริ่มเกี่ยวเลยนะครับเริ่มเกี่ยว แล้วก็จนไปถึงฤดูฝนนู่นแหละนะครับ มันอัดได้เรื่อยๆครับเพราะว่า ฟางมันแห้งอยู่แล้วนะครับผม เนี่ย ปีเดียวผมว่าคืนทุนได้เลยนะครับสามแสน สามแสนสี่แสนเนี่ย อ่ะ โอเคนะทุกท่าน ก็ผ่านมา ตรงนี้พื้นที่นี้ผมมาเกี่ยวนะผ่านมาเห็นเครื่องอัดรถอัดฟางนะผมก็แวะถ่ายให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะครับผม กับอ่า เครื่องอัด เอช บี หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผม นะโอเค คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณทุกอ่า Subscribe ทุกกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โอ้ แป๊บเดียวเองนะครับได้หนึ่งก้อนนะ สิบสี่บาทแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคสวัสดีครับ